สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน แซมมาแนะนำ Toyota Camry 2.5 Hybrid ตัว PREMIUM นะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้เป็นรถปี 2019 นะครับ เลขไมล์ 117,000 นะครับผม ราคาเปิดจำหน่ายอยู่ที่ 944,000 บาทนะครับ เลขไมล์ 117,000 นะ ปี 19 แท้ๆนะครับ เป็นตัวท็อปสุดแล้ว 2.5 Hybrid Premium นะครับผม ท็อปสุดเลยนะครับ มีในส่วนของซันรูฟแล้วก็ในส่วนของระบบปรับเครื่องเสียงสำหรับผู้โดยสารตอนหลังด้วย เดี๋ยวแซมพาไปดูนะ มาดูด้านหน้ากันก่อน นี่นะ คันนี้เลยสวยจริงๆนะครับ เลขไมล์แท้เลขไมล์จริงแน่นอนอ่ะดูสำเนาเล่มกันก่อน นี่นะสำเนาเล่มปี 2019 นะครับ เป็นแบบเบนซินไฟฟ้า 211 แรงม้านะครับ 2,500 ซีซีนะ นี่นะ มาดูด้านหน้าก่อนเลยสวยมาก นี่นะ ไฟสวยจริงๆนะ นี่ไฟตัดหมอกก็ LED นะครับผม สวยเลย ด้านหน้าจะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ นี่นะ เซ็นเซอร์ด้านหน้า 2 จุดนะครับผม แล้วก็โลโก้สีฟ้านี่คือเป็นแบบ hybrid นะครับผม ที่ต้องเก็บงานก็มีในส่วนของนี่ที่ประจำเลยนะครับ ตัวชายล่างหรือกันชนด้านหน้า ด้านล่างซ้ายเนี่ยเป็นยอดฮิตจริงๆนะครับผม เก็บงานให้ไม่ต้องห่วงนะ ดูเครื่องก่อน 2,500 ซีซีนะครับ 211 แรงม้านะครับผม มาดูนี่ฝาน็อตฝาเดิมๆ สวยๆ เลยนะ แล้วก็นี่เห็นไหมครับ ตัว R ชัดเจนนะครับ ตรงแก้มนะ ไม่เคยแกะไม่เคยแงะนะ ข้างในเช่นกันนะครับ มีในส่วนของเม็ดอาร์คอยู่ครบๆนะ ชัดเจนนะครับผมดูข้างในนะครับผมดูแก้มตรงนี้ก็ได้นี่ชัดเจนนะครับ ไม่มีรอยไขของหัวน็อตนะครับผม อันนี้แซมสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ เงียบกริบเลยเงียบมากนะ อันนี้คือสตาร์ทเครื่องอยู่นะ แล้วก็ตรงเบ้าโช้คชัดเจนนะครับ ตัว 8R นะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบๆนะ ดูครบๆเลย สวยจริงๆนะคันนี้นะ แล้วก็เราลองเปิดตรงนี้นิดนึงแย่นี่นะน็อตแก้มสวยๆน็อตไฟหน้าสวยงามนะครับผมดูคมๆรูกลมๆคมๆนะครับผมเครื่องแห้งๆนะ ดูสวยๆเลยนะครับผมตรงนี้นะ พวกปุ๊กยึดในส่วนของกันชนหน้าอยู่ครบๆนะครับ สวยๆนะ ตัวนี้นะครับผมมาดูอีกจุดหนึ่ง 8L ชัดเจนนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบๆนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบๆเลยนะ นี่ด้านล่างก็เม็ดอาร์คครบๆนะครับผมมาเราลองแง้มอีกนิดนึง อ่ะนี่เห็นไหมครับน็อตแก้มสวยๆเลยนะ ฝาหน้าฝั่งนี้ไม่ขยับนะครับแล้วก็ ตัว L ชัดเจนนะครับเม็ดอาร์คอยู่ชัดเจนนะ ไม่เคยแคะไม่เคยไขใดๆแน่นอนนะครับดู กลมๆคมๆนะ ซีลอ่ะจิกไป นะเห็นเล็บแซมไหมนี่นะเล็บของแซม นะครับแล้วก็นี่สติกเกอร์ครบนะสติกเกอร์สมบูรณ์ ฝาเดิมๆสวยงามมากนะครับผมมาปิดกัน นี่นะหน้าเต็มๆสวยๆเลยนะนี่นะ สวยงามมากนี่คือสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับเงียบกริบเลย นะ ดูยางนิดนึงก่อนยางยี่ห้อดันลอปนะคันนี้ยางยี่ห้อดันลอป ยางปี 2023 สัปดาห์ที่ 23 นะครับผม ขอบ 17 นิ้วนะคันนี้ขอบ 17 นิ้วนะครับผม ภาษีขาดแล้วเดี๋ยวต่อให้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับผม นี่มีในส่วนของตัว สลูปด้วยนะครับผมมา ต่อภายในกันดีกว่า มา ภายในก่อนเลยมาดู เสา B ก่อนสติกเกอร์มกครบๆนะ สติกเกอร์เพจ นะนี่นะ ปี 19 January มกราคมนะครับผลิต Toyota Motor Thailand นะครับผม 2,500 cc นะอันนี้คือ 2,487 นะ frame number นะครับเรียงลงท้ายด้วยเลขตัวถังนะ007 001710 นะใช่ไหม ลองดูซินี่นะ ตรงนี้นะครับ 001710 ชัดเจนมากนะครับผม ซอกเซิร์กสวยเลยดู สวยมากนะ ลองดึงนะโอ้โห ดึงไม่ได้เลยครับเนี่ย ได้ละ นี่นะแค่นี้พอละ โอ้ครบเลยเม็ดอาร์คจากโรงงานนะด้านข้างไม่โดนมาแน่นอนนะมาดูก่อน ภายในเป็นเบาะหนังนะแผงข้างสีดำนะครับ มีเดินได้เหมือนสีออกสีส้มๆเข้มๆหรือช็อกโกแลตนะสวยๆเลยอันนี้เป็นสีดำเป็น piano black นะครับผม scuff plate จากโรงงานนะครับสวยเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคันนี้นะเบาะไฟฟ้าคู่หน้า เบาะก็เดินด้ายตะเข็บสีช็อกโกแลตเช่นกันนะครับผม มา คอนโซลนี่ จะมีเหมือนไฟ สีฟ้าด้วยแหมเพิ่มอรรถรสน่าดูในการขับขี่นะครับนี่ไฟสีฟ้านะ แล้วก็คอนโซลตรงนี้เป็นสีออกสีเทาๆนะครับผม สวยงามนะ ดู หน้าจอนะครับผมครบเลยเป็นระบบสัมผัสนะอันนี้เป็น hybrid กำลังเนี่ย ตอนนี้ยังไม่ได้ทำงานนะ ครับผมมากล้องมาพร้อมกล้องหลังนะครับผมแล้วก็ เซ็นเซอร์ด้วยเดี๋ยวแซมพาไปดูมี wireless charge นะครับผมแล้วก็ มีแอร์ เราสามารถสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะนี่เราเปิดได้นี่ครับอันนี้คือด้านซ้ายอันนี้คือด้านขวานะ นี่นะแล้วก็หรี่ได้นี่ครับ ไม่แน่ใจได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับ นี่นะเปิดได้ปิดได้นะ เบรกมือไฟฟ้านะครับหรือว่าเราขับเป็นระบบไฟฟ้าก็ได้ นี่เป็นออโต้โฮนะอันนี้เป็นโหมดประหยัด โหมด วิ่งปกติอยากแรงก็สปอร์ตอยากซิ่งนะครับ อยากซิ่งก็ไปสปอร์ตเลย กุญแจ2ชุดนะครบกุญแจ2ชุดครบเลย นะครับ แอร์เป็นแบบอัตโนมัตินะคันนี้แอร์อัตโนมัตินะครับผม สวยงามมากนะดู นี่นะไฟติดพร้อมใช้งานนะ สรุปนะ เดี๋ยวก่อนลองเปิดดูสิ เปิดละ โอ้โหเฟี้ยวเลย นะครับสรุปเฟี้ยวๆเลยนะ นี่หล่อๆนะครับผม มาต่อ ด้านหลัง นี่นะครับด้านหลังก็มีม่าน นะครับ เพิ่มความเป็นส่วนตัวนะครับผม สวยๆนะครับมีแอร์ผู้โดยสารตอนหลังด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้ถ้าเป็นตัว PREMIUM ตัวท็อปสุดเนี่ย สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับเราสามารถที่จะ ปรับในส่วนของ วิทยุ หรือว่าปรับในส่วนของ อะไรนะ เปิดปิดเสียงได้ด้วยวิทยุนะเดี๋ยวแซม เพิ่มเสียงก่อน นี่นะนี่ เพิ่ม นี่ฮะ หลีไป อันนี้คือ เป็นโหมดวิทยุนะนี่ครับนี่ครับเรากด อาจจะไม่เห็นเนาะมันไกล เปลี่ยนโหมด นี่นะ นี่เฟี้ยวเลยนี่เป็นช่องสัญญาณ นะ เป็นเสียง นี่นะครับเปลี่ยน นี่นะ แล้วก็ปุ่มเนี่ยก็คือปุ่มในส่วนของ ดันในส่วนของ เบาะผู้โดยสารตอนหลังครับสำหรับคนนั่งหลังเรากดปุ๊บมันก็จะ ดันในส่วนของเบาะแซมกดให้ดูกดนะกด นี่ ปรับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมันโยก เนี่ย เนี่ยมาละเห็นไหมครับ เลื่อนหน้านี่ครับเห็นไหมครับ นี่นะ แล้วก็ปรับแอร์ได้ด้วยนี่นะปรับแอร์ เดี๋ยวเปิดแอร์ก่อน อันนี้คือปุ่มปรับแอร์นะอันนี้คือตัวท็อปก็คือจะมีแบบนี้นะครับผม นี่ปรับได้ปรับเบาะได้นะครับผมครบถ้วนเลยให้ดูอีกทีนึง ปรับ นี่ครับ เห็นไหมครับลงไปละ เฟี้ยวเลย นะครับผมนี่ สวยงามนะครับผ้าหลังคาสวยๆเลย นะครับผม มา ท้ายเดิมๆท้ายเดิมๆหล่อๆนะ ด้านท้ายมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ 4 จุดนะ 4 จุด 4 จุดนะครับ hybrid กล้องมองหลังด้วยมาให้ดู นี่นะมาพร้อมกล้องหลังจากโรงงานเลย ท้ายเดิมๆดู นี่ซีลยาแนวจากโรงงานนะจิกไปนะ แล้วก็ดู ซอกเห็นไหมครับอยู่ข้างในเนี่ยโอ้โหไม่เคยไขเลยหัวน็อตนะ เนี่ยยาแนวเนี่ยจิกไปได้เลยนะจิกไปนะครับจิกไปนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง ค่อยๆแงะโอ้สวยสวยเลย ฝาเดิมๆนะสวยจริงๆคันนี้นะครับผม ล้ออะไหล่ เครื่องมืออยู่ครบๆนะ ดูล้ออะไหล่นิดนึงก่อน ฮึบ ล้อยังอยู่นะล้อยังอยู่นะครับผม ปี 19 นะครับผม 2.5 Hybrid Premium นะครับ ราคา 944,000 บาทนะครับ 944,000 บาทนะครับ อีกนิดนึง อีกฝั่งหนึ่งอ๋อแซมลืมบอกไปคันนี้ ถุงลมนิรภัย6ลูกนะถุงลมนิรภัย6ลูก นะแอร์ผู้โดยสารตอนหลังนะ แซมลืมแจ้งไปก็มีม่านเช่นกันนะครับม่าน อันนี้ก็เป็นเบาะไฟฟ้าเช่นกันนะตัวนี้อ่ะลองดูซอกฝั่งคนขับบ้าง สวยๆเลยนะครับน็อตไม่ขยับ สติกเกอร์ครบๆนะสติกเกอร์ลมยางไม่เคยแกะไม่เคยแงะนะนี่ยางเปลี่ยนเป็นของ B-Quik นะครับผม นะครับแผงข้าง Memory Seat ด้วยนะนี่กดเซต นะครับ Memory Seat กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้า Central Lock กระจกมองด้านข้างเป็นอัตโนมัติทั้ง 4 บานนะครับผม มีในส่วนของความปลอดภัยครบนะครับเบรกในส่วนของ ระบบเตือนจุดบอดจุดอับต่างๆครบเลยนี่ อันนี้เป็นแบบไฟหน้าออโต้นะตั้งได้นะครับผม มาลองดู ขออนุญาตปิดเสียงก่อนมา นี่นะดูเลขไมล์100,000นี่เลขไมล์นะครับ 117,209 กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับผม แล้วก็ตัว Hybrid Premium เนี่ยมันจะมีตัวนี้ด้วยนะครับไม่แน่ใจลูกค้าเห็นหรือเปล่ามันสะท้อน ตัวนี้ครับเขาเรียกว่า Head Up Display ก็คือ มันจะสะท้อนนี่ครับมันจะ แสงเนี่ยมันจะขึ้นที่กระจก ด้านหน้านี้นะครับ เป็นความเร็วแสดงความเร็วนะครับเป็นแบบตัวเลขนะอาจจะมองไม่ค่อยชัดมันสะท้อนอยู่ เราสามารถที่จะปิดค่าได้นะครับเราก็เลื่อนมาตรงนี้ตั้งค่าเนี่ยเราก็เลื่อนมากด ปุ๊บ เดี๋ยวนะมันจะเห็นไหมครับ เนี่ยแซมปิดแล้วแต่มันมองไม่ใช่ชัดนะครับ มันค่อนข้างที่เพราะว่าแสงมันสะท้อน นะครับผมเนี่ยเราสามารถที่จะ ปิดได้ถ้ามันแสบตาเวลาเราวิ่งตอนกลางคืนเนี่ย อันนี้แซมเปิดหมดแล้วนะครับ ระบบ เตือนจุดบอดต่างๆ ไฟตัดหมอกแซมลืมบอกไปมีไฟตัดหมอกหลังให้ด้วยนะคันนี้นะครับนี่ครบครันคันนี้นะครับผมตัวนี้ มีในส่วนของตัว cruise control ให้ครบครันเลยนะครับผม จัดไป นะครับ lane keeping เตือนในเลนมีครบๆนะครับดูครบเลย นะ อันนี้ก็เป็นช่องในส่วนของไว้ต่อกล้องบันทึกหน้านะ แล้วก็นี่เชื่อมต่อตัว อาจจะตัว display ต่างๆ อาจจะเป็นพวก Android Auto Apple CarPlay นะอ่ะเปิดก่อนอ่ะ ดูนี่นะ ดีสีหน่อย อ่ะครบนะ ปึ๊บอ่ะเข้า KR เห็นไหมครับ ปึ๊บมาพร้อมกล้อง กับเซ็นเซอร์นะครับ ครบเลย สวยๆครับคันนี้นะครับผมเลขไมล์แท้เลขไมล์จริงแน่นอนนะครับ มีลำโพง tweeter คู่หน้าด้วยนะนี่ถุงลมนะ ถุงลมมีอยู่ 6 ลูกนะครับผมอันนี้นะ ก็ขออนุญาตแนะนำ hybrid อีกสัก 1 คันนะครับ 2.5 hybrid PREMIUM ปี 19 ราคา 944,000 บาทนะครับ 944,000 บาทนะ นี่นะ เดี๋ยวแซมพาไปดูไฟตัดหมอกหลังก่อนที่แซมบอก นี่นะ นี่อยู่ด้านนี้นะ อันนี้คือตัดหมอกหลังนะ อันนี้คือตัดหมอกหลัง เห็นไหมครับ นี่ฝั่งขวา ฝั่งซ้ายจะไม่มีนะ เห็นไหมครับ ส่วนอันนี้เป็นไฟสะท้อนนะครับ ไม่ใช่ตัดหมอกนะ เป็นไฟทับทิมสะท้อนเฉยๆนะ ใครสนใจคันนี้โทรหาแซมได้เลยนะ 0863543692 นะครับ 0863543692 944,000 บาท ปี 19 เลขไมล์ 117,000 นะครับผม รถจอดอยู่ที่โกดังบางนานะครับ ก่อนเข้ามาหาแซมโทรหาแซมล่วงหน้าก่อน 1 วันนะ 0863543692 นะครับ ฝากคันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ แซมขอบคุณทุกคนเลยที่ติดตามและรับชมแซมมาโดยตลอดนะมีแขกรับเชิญด้วยนะครับ มีน้องหมาอยู่นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ไปแล้วนะ ขอบคุณมากเลยที่รับชมและติดตามมาโดยตลอด ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ